เราพัฒนาถึงระดับหนึ่งแล้ว เป็นสมัย ตอนที่เข้าโครงการเป็นเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหม่ครับ การประสบการณ์แต่ละคนก็จะมองไม่ตรงกันแล้วก็เราก็มีการ หาแบบสอบแบบประเมินของหลายๆที่แต่ก็ ไม่ค่อยชัดเจนทีนี้ทางโครงการทาง SMC เข้ามาเขาก็ให้เอกสารมาศึกษาก่อนซึ่งก็ตรงกับที่เราต้องการเราก็เห็น การทิศทางการพัฒนานะครับ เราก็เลย ได้ประโยชน์แล้วก็เลยเข้าร่วม ก็จากแบบประเมินทำให้เราเห็นว่าจุดไหนที่จะต้องพัฒนาต่อยอดขึ้นไปครับ มีส่วนไหนที่เราจะต้อง ที่ยังขาดอยู่นะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อย่างเช่นเรื่องของพลังงาน ครับก็ส่วนของ อย่างที่บอกปกติเราก็จะพัฒนาของ กระบวนการผลิตมุ่งเน้นพัฒนากระบวนการผลิตใส่ automation ใส่ ระบบต่างๆนี้เรื่องของ facility เรื่องอะไรต่างๆก็จะเป็นเรื่องของ ส่วนเป็นส่วนที่สนับสนุน ก็จะไม่ได้เข้าไปโฟกัสตรงนั้นมากแต่แบบประเมินตรงนี้ที่แตกต่างจากแบบประเมินแบบอื่นที่ไม่ได้พูดถึง facility พูดถึง facility พวกการใช้พลังงานต่างๆซึ่งเราก็ไม่ได้พัฒนาเรื่องของ IoT อะไรขึ้นมาก็เราเห็นจุดอ่อนนะครับทีมงานที่เขาร่วมประเมินก็เห็นจุดอ่อนนะครับทางโครงการก็จะมี solution ของพลังงานเข้ามาแล้วก็ต่อยอดกัน เราก็ยกระดับเราขึ้นมาได้ ประหยัดขึ้นครับครับก็เราจากเดิมเนี่ยการจัดการพลังงานเป็นแบบ สิ้นเดือนเราก็มาเก็บมิเตอร์มาสรุปผลครับแต่ว่าตอนนี้เป็น real time เราจะเห็นค่าเปลี่ยนแปลงต่างๆเราก็จะเห็นว่าที่ มี load ที่มีอะไรตัว supply ที่เกินไปหรือว่าบางช่วงไม่ได้ใช้งานแต่มีการใช้พลังงานมีการ supply ลมปั๊มลมอะไรขึ้นมา คือแบบ real time จะเห็นแล้วเราเข้าไปจัดการได้ตัวนี้ก็ประหยัด
ครับเราเริ่มจากการประเมินก่อนนะครับ โดยที่ อุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่มันมีความยากและซับซ้อนนะครับ เราจึงแตกออกมาเป็น 17 มิติที่มีความเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็สื่อสารกับผู้ประกอบการ แล้วก็ใช้แบบประเมินนี้นะครับในการที่จะเอาเข้าไปเช็คสุขภาพครับของโรงงานนะครับว่าในแต่ละมิติเนี่ยท่านอยู่ที่ระดับไหนนะครับในแต่ละมิติเนี่ยเราแบ่งออกเป็นระดับที่ 1 ระดับที่ 6 นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อทางผู้ประกอบการได้ลองประเมินแล้วเนี่ยนะครับก็จะทราบว่ามิติไหนที่เป็นจุดแข็งของโรงงานว่ามิติไหนที่เป็นจุดอ่อนเราต้องปรับปรุงเรื่องไหนก่อน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ประกอบการยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในการปรับปรุงอย่างไร ตัวแบบประเมินเนี่ยจะเป็นตัวชี้จุดที่ควรจะต้องปรับปรุงก่อนและเป็นเข็มทิศนะครับในการที่จะ ทำแผนในการพัฒนาปรับปรุงโรงงานนะครับเป็น roadmap ได้ ก็อย่างน้อยเนี่ยการที่ทำ Industry 4.0 Assessment เนี่ยมันจะบอกถึง แผนการเดินทางหรือว่า Journey นะครับเพราะว่าการปรับปรุงเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา ดังนั้นเนี่ยเราทราบที่เห็นภาพทั้งหมดว่าเราจะเดินไปทางไหน แล้วก็break down ออกมาเป็นแผนรายปีได้ ก็จะทำให้การพัฒนาเนี่ยครับมันมีทิศทางแล้วก็ทำให้มีเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบที่จะทำให้ สื่อสารในองค์กรแล้วเข้าใจได้ตรงกันว่าองค์กรของเราจะเดินไปทางนี้ ทักษะเนี่ยจะอยู่ในมิติที่ 17 นะครับ เรื่องของ workforce learning มันจะแบ่งออกเป็น band ที่ 1 คือ ทางบริษัทไม่ได้มีนะครับขั้นตอนหรือว่าไม่ได้มีโปรแกรมในการพัฒนาพนักงาน จนไปถึง band ที่ 6 เนี่ยมันคือการที่ องค์กรเนี่ยนะครับมีการ วางแผนในการพัฒนาบุคลากรที่จะไปเสริมองค์กรให้องค์กรเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะครับอย่างมีทิศทางนั้นเนี่ยมันก็จะ break down ออกมาเป็นระดับที่ 1 ระดับที่ 6 นะครับให้องค์กรได้ประเมินว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนแล้ว จะยกจากระดับที่เป็นอยู่ไปจนถึงระดับที่สูงขึ้นเนี่ยจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง แล้วในส่วนนี้นะครับก็ทาง SMC ก็มี SMC Academy เพื่อที่จะช่วยให้นะครับมีโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนการ upskill reskill ของพนักงานในองค์กรได้ครับ แบบประเมินนี้นะครับครอบคลุมทุกกิจการไซส์ของกิจการ และก็ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ เน้นว่าเป็นอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ ก็จะสามารถประเมินได้ทุกไซส์แล้วก็ทุกอุตสาหกรรมครับ
เราเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการ ประเมินว่าเทคโนโลยีตัวไหนเหมาะสม แล้วก็จุดต่างๆที่สามารถที่จะ improve ได้อย่างเช่นตัว สมมติทางที่ Lion เนี่ยครับเลือก utility ใช่ไหมครับ แล้ว utility ไหนล่ะใช้พลังงานเป็น มากที่สุด แล้วถ้า quick win คือ SI จะเข้ามาดูว่า จะ quick win ให้โรงงานสามารถต่อยอดยังไง ต้องเลือกต้องช่วยลูกค้าเลือกไม่งั้นมันมีในโรงงานนะครับมีหลายอย่างใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าไปดูว่าตัวไหน improve ได้เร็วเห็นผลเร็วต่างๆ เช่นวันนี้เราเลือกตัวเครื่องทำน้ำเย็นตัว air compressor ใช่ไหมครับแล้วก็ cooling tower เพราะเป็นส่วนหนึ่งใน utility ที่ใช้พลังงานสูง พอลูกค้าเห็นตรงนั้นเสร็จเขาก็เริ่มมีไอเดียอื่นๆ และกล้าที่จะขยายผลในกระบวนการอื่นๆขึ้นไปครับตัวนี้ SI ก็สำคัญ แล้วก็นอกจากนี้ ในกระบวนการของการเข้าไป training บุคลากร SI ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยเหลือ ทาง operation ของทางลูกค้าด้วยเช่นกัน ต้องเรียกว่าปัจจุบันนะครับดังโรงงานที่ไปถึง 3.0 เนี่ยมีไม่ถึงไอ้ 4.0 เนี่ยมีไม่ถึง 3%แต่ตามปัจจุบันเขายังดำเนินกระบวนการได้แต่ในอนาคตคู่แข่งเรามองเป็นเรื่องของ globalization มากขึ้น เขาต้องแข่งกับโรงงานอื่นทั่วโลกและไม่ได้มองประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นการที่รู้ตัวเองว่าจะตัวเองถึงจุดไหน แล้วพยายามที่จะไปถึงตัว 4.0 จะช่วยเหลือการเร่ง productivity กระบวนการผลิตและการลดต้นทุน และจะมีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อนให้กับประเทศด้วย เพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับในมุมว่าโรงงานที่มีทิศทางหรือมีroadmap ที่ไป 4.0 เนี่ยจะสามารถดิ้นรนและเอาตัวรอดในภาพในสังคมปัจจุบันได้
จริงๆสถานการณ์มันไม่ได้หดหู่ขนาดนั้นนะคะ จริงๆจากที่เราไป ออกไปคุยกับโรงงานเยอะๆเนี่ยเรากลับพบว่าโรงงานที่เป็นของไทยอ่ะค่อนข้างเปิดรับเทคโนโลยีแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะคือปัญหาที่เรากลัวว่าคนจะตกงานเนี่ยส่วนใหญ่โรงงานจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาต้องใช้ต่างด้าว เพราะฉะนั้น เขาต้องพึ่งพาคือหมายความว่าเขาต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าวนะเพราะฉะนั้นส่วนที่จะมาลดการใช้คนในบางจุดเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ได้มีผลกระทบ เพราะว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยบางทีเขาก็ไปไปมาๆแล้วมันมีปัญหากับเขาเยอะที่มันมี turnover สูง หรือว่า โรงงานในประเทศอะค่ะมันก็มีตั้งแต่โรงงานต่างชาติใช่ไหมคะที่มาลงทุนในประเทศโรงงานของคนไทย กลับกันเราได้รับคอมเมนต์จากโรงงานที่เป็นของต่างชาติซะอีกว่า การลงทุนหรือการปรับเปลี่ยนเนี่ยทำได้ยาก เพราะว่านโยบายมาจากต่างประเทศ บางอย่างเนี่ยเขาก็ยังชื่นชมว่าเอ้ยในประเทศไทยหลาย ๆ โรงงานมีการปรับตัวได้ดีได้เร็วกว่าเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้แย่ แล้วก็ ภาคอุตสาหกรรมไทยค่ะสามารถปรับตัวได้ โรงงานไทยปรับเขาเรียกพร้อมรับแล้วก็เปิดรับในการปรับตัว ที่จะยากมากก็คือถ้าเป็นระดับที่ small คือเล็กมากๆ เช่นเราจะมีอุตสาหกรรมขนาดเล็กมากๆ เช่นพวกอุตสาหกรรมอาหาร หรือแปรรูปเกษตรเหล่านี้อันนี้ ยังห่างไกลเทคโนโลยี ซึ่งอันนี้เราก็ต้องค่อยๆเข้าถึงเขาไปค่ะ ค่ะ ก็ทางSMC ศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนนะคะ ก็ทำงานร่วมกับทาง i4 แพลตฟอร์มของสวทชนะคะ ก็คือทาง i4 เนี่ยประเมิน โรงงานละก็จะส่งต่อนะคะ ก็ส่งต่อโรงงานที่มีความต้องการใช้เทคโนโลยีทาง SMC ก็นำผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยเข้าไปให้คำปรึกษาแนะนำว่าควรจะใช้เทคโนโลยีใดนะคะ นอกจากนั้นผลการประเมินที่ทาง i4 ทำประเมินทั่วประเทศอะค่ะ200 กว่าโรงงานเนี่ยเราจะเห็นภาพรวม ข้อมูลตรงนี้ก็ส่งต่อมายังแลบวิจัยภายใน n e c t e c h นะคะว่าเอ้ยจริง ๆ มีความต้องการเรื่อง IoT เยอะนะ เราควรจะเตรียมความพร้อมในการพัฒนา solution บางอย่าง ให้เป็นเทคโนโลยีของประเทศเราอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็คือพยายามที่จะเตรียม solution ที่จะรองรับความต้องการพื้นฐานของโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ค่ะ โดยเฉลี่ยคือตอนนี้ SMC ก็เปิดให้บริการมาประมาณ 3 ปีก็โดยเฉลี่ยก็ ปีละประมาณ 100 โรงงานที่มารับบริการนะคะ ซึ่งมันก็มีตั้งแต่การบริการให้คำปรึกษาทางด้านเทคนิค ให้คำปรึกษาทางด้านการหาสิทธิประโยชน์ แล้วก็รวมถึงการเอาเทคโนโลยีไปใช้ถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้ใช้อะค่ะ ค่ะสำหรับบริการนะคะมันก็แล้วแต่บริการค่ะเพราะว่าอย่างที่แจ้งก็คือเราได้รับงบประมาณสนับสนุนบางส่วนจาก EEC ดังนั้นบางบริการเนี่ยเราจะมีการให้บริการแบบที่ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่างเช่น ให้มาให้คำปรึกษาเนี่ยถ้าเกิดเป็นการให้คำปรึกษาเบื้องต้นครั้งแรกเนี่ยก็สามารถเราก็จะจัดหานักวิจัยมานั่งคุยด้วยนะคะถ้ายังไม่ได้เป็นเชิงลึกหรือไม่ได้ออกนอกสถานที่ หรือว่า การนำเทคโนโลยีไปใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้วิธีแคมเปญอย่างที่แจ้งก็คือเอางบประมาณภาครัฐสนับสนุนบางส่วน แล้วก็โรงงานออกเองในส่วนที่เหลือ เป็นรูปแบบนั้นค่ะหรือแบบการประเมินที่ดร.สวิพัฒน์พูดก็คือมีการประเมินให้ฟรีในบางในแบบของ self check ในแบบออนไลน์
ครับปตทในฐานะ SI ใช่ไหมครับถามว่ามีค่าใช้จ่ายในการประเมินเบื้องต้นนะครับเวลาปตทเข้าไปหา ลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับทางผู้บริหารเนี่ยให้ ทางไว้ว่าเราต้องไปยกระดับอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปในการเสนอ solution ครั้งแรกของปตทไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปถึงสองมากกว่า ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยเราทำบริการให้ฟรีเราก็วาง roadmap ทางลูกค้าว่าปัจจุบันคุณอยู่ระดับไหนการจะไป 4.0 ระดับ 4.0 เนี่ยคุณต้องพัฒนาตรงไหนบ้างนะครับถ้าลูกค้าตกลงปรงใจว่าเขาอยากพัฒนาจุดเนี้ย และอยากไปกับปตทครับเราก็ถึงจะค่อยเสนอราคาแต่อย่างไรก็ตามตัว proposal ที่ปตทนำเสนอให้ทางลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพราะเรามองว่าเราอยากเราเป็นพันธมิตรกับทางสวทชเราอยากจะยกระดับอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นบริการการครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยไม่ได้มีการคิดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปประเมินหน้างานหรือต่างๆหรือ proposal ที่ทางปตทเสนอเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น สิ่งที่บริษัทคือค่าใช้จ่ายคืออยู่ที่โครงการแล้วว่าลูกค้ามองจะไปทางไหนแล้วต้องใช้ตัว Data ไหนบ้างสิ่งที่จริงๆแล้วปตททำหรือ SI อื่นควรจะทำก็คือการเข้าไปคุยเรื่อง business objective ก่อน นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยคนมองถึงเรื่องของ ROI อย่างเดียวบางทีเราเข้าไปคุยลูกค้าลูกค้ามีเงินอยู่ 200,000 เท่านั้นเองแต่อยากจะพัฒนาแต่เขามีจุดมุ่งหมายนะเราก็จะมองว่า solution 200,000 ที่ทำให้เห็นผลที่สุด มันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าไป assessment ครั้งแรกก็คือการเข้าไปคุย requirement การเข้าถึง business objective ปุ๊บปตทดีไซน์เป็น business goal ให้แล้วก็ดู key measure ก็คือการวัดผลถ้าทางลูกค้าตกลงปรงใจถึงจะเริ่มงานด้วยกันเพราะฉะนั้นเราวางแผนว่าปัจจุบันคุณเป็นยังไงคุณจะไปถึงตรงไหน business objective เป็นยังไง solution ของปตทตอบได้ไหม และจะวัดผลอย่างไรแล้วก็ทำเป็น proposal โครงการยื่นเสนอถ้าลูกค้า ใช้ตัวนี้แล้วอาจจะไม่ได้อยากไปกับปตทก็อาจจะใช้ตัวนี้ครับไปกับ SI ท่านอื่นได้นอกเหนือจากนั้นเราก็ปตทไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดถ้าลูกค้ามี objective ต่างๆเราอยู่ใน SMC member เพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยทางทีมดร.พิงกี้อยู่แล้วว่ามี SI ท่านอื่นหรือเปล่าที่จะสามารถจะร่วมโครงการนี้ได้เราก็จะเชื้อเชิญเข้ามาทำเพราะฉะนั้นเราบูรณาการลักษณะการ collaboration มากกว่าครับ
ในส่วนของสิทธิประโยชน์ทางด้านการลงทุนนะครับ ตอนนี้เนี่ย BOI ออกมาตรการที่ถ้าโรงงานจะยกระดับไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ เงินลงทุน 100% เอาไปหักออกจากภาษีปลายปีได้ 3 ปี อันนี้ครับคือผู้ประกอบการหลายๆรายเนี่ยยังไม่ทราบอยากช่วยประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าเกิดท่านเนี่ยจะลงทุนซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์ IoT นะครับระบบอัตโนมัติแพลตฟอร์ม ERP ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เหล่านี้สามารถที่จะลองไปเช็คกิจการของท่านว่าเป็นกิจการที่ได้รับการส่งเสริมหรือเปล่า หากเป็นกิจการที่ได้รับการส่งเสริมเนี่ยให้มาดูมาตรการ เพิ่ม ลงทุนไปสู่ 4.0 นะครับ อันนี้เนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างดีมาก ROI จะปีเดียว ปีเดียวเพราะว่าลงทุนไปปุ๊บก็ไปเคลมภาษีปลายปีได้เลย ก็จะมีประโยชน์มากๆสำหรับ ผู้ประกอบการที่กำลังคิดจะลงทุนครับ
เสริมนิดนึงครับก็คือปตทก็พยายามจะเอาพวกincentive พวกเนี้ยครับมาตรการส่งเสริมต่างๆเวลาทำร่วมกับวทคือปตทอยู่ใกล้ๆ BOI ก็บางครั้งก็คือรับโจทย์ไปคุยกับทาง BOI ให้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เชิญลูกค้าเพื่อให้เห็นว่ามันสามารถที่จะขอกระบวนการตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากไปถึงทาง System Integrator เจ้าอื่นด้วยว่ามันมีมาตรการส่งเสริม แล้วกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยถ้ามีมาตรการส่งเสริมเนี่ยเขาพร้อม มากขึ้นในการปรับตัวนะครับเพราะว่าเราได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐซึ่งจริงๆแล้ว ภาครัฐก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการทำให้อุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยปรับตัวมุ่งสู่ 4.0
ตอนนี้นะครับทาง NSTDA i4 Platform นะครับมี Line Official นะครับก็คือ @i4 Platform นะครับสามารถที่จะ แอดเข้ามาแล้วก็คุยกันได้นะครับก็สามารถส่งคำถามหรือว่าอยากจะประเมินออนไลน์นะครับใช้ผู้เชี่ยวชาญของสวทชนะครับทักมาเลยนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะทำประเมินออนไลน์ให้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ